สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูขวัญใจเองนะคะ และขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่รายการ We are Kids พิชิตการบ้านนั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะเด็กๆจะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการบ้านของเรา เด็กๆจะได้ทำการบ้านแบบไม่เหงานะคะ และนอกจากนั้น ชื่อรายการยังตรงกับชื่อโครงงานคุณธรรมของห้องเราอีกต่างหาก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปเรียนกันเลยนะคะ Let's go สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์กันแล้วนะคะ วันศุกร์สีฟ้า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Friday นะคะเด็กๆ วันนี้วันที่ 17 มีเลข 1 และเลข 7 นะคะ เดือนเดิมเลย เดือนกันยายน September นั่นเอง ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะครูขวัญจะมาสอนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ เด็กๆคงจะงงอะอะไรคือจำนวนคู่จำนวนคี่ จำนวนคู่จำนวนคี่ก็เกี่ยวกับตัวเลขที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเด็กๆตรงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปเรียนรู้เรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่กันค่ะ จำนวนคู่หรือจำนวนคี่เด็กๆฟังจำไว้นะ ถ้าจำนวนคู่ เมื่อจับคู่แล้วจะต้องไม่เหลือเศษ จำนวนคู่เมื่อจับคู่แล้วจะต้องไม่เหลือเศษ แต่ถ้าเป็นจำนวนคี่เวลาจับคู่แล้วเขาจะเหลืออยู่1เสมอ นั่นแปลว่าเขาเป็นจำนวนคี่เอาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ ตุ๊กตาหมีมีกี่ตัวคะเด็กๆ1ตัวจับคู่ได้ไหม จับไม่ได้เพราะเขาไม่มีคู่เลย เพราะฉะนั้นเลข1จึงเป็นจำนวนคี่ค่ะเพราะเขาไม่มีคู่เลยเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูเลขต่อไปกัน ดอกไม้ดอกที่1ดอกไม้ดอกที่2มีดอกไม้ทั้งหมด2ดอกนะคะเด็กๆเด็กๆลองดูสิว่าถ้าดอกไม้2ดอกนะจับคู่กันมันจะเหลือเศษไหม เห็นไหม เขาจับคู่กันแล้วเรียบร้อยมีสีแดงขึ้นมาแล้วจับคู่แล้วไม่เหลือเศษเลยไม่เหลือดอกไม้ดอกอื่นเลยแปลว่าดอกนั้นเป็นจำนวนไม่แปลว่าเลข2เป็นจำนวนคู่นะคะ ดูต่อไปเรื่อยๆ ปูตัวที่1ปูตัวที่2และปูตัวที่3มีปูทั้งหมด3ตัวเลข3เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เราลองมาจับคู่ให้ปูดีกว่าจับคู่ได้กี่อัน1อันเหลือเศษ1ตัวนี่เด็กๆดูนี่ตรงนี้ ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้มันไม่มีคู่เลยเพราะฉะนั้นจำนวนนี้คือ จำนวนคี่นั่นเองค่ะ ดูเลขต่อไป จำได้ไหมที่ขวัญบอกว่าถ้าเป็นจำนวนคู่จับคู่แล้วจะพอดีไม่มีเหลือแต่ถ้าเป็นจำนวนคี่จับคู่แล้วจะเหลือ1เสมอ ขวดนมคนที่1 2 3 4มีขวดนมทั้งหมด4ขวดเรามาดูกันว่าเลข4เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ลองจับคู่นะคู่ที่1ได้แล้ว คู่ที่2ได้แล้วหมดแล้ว ไม่เหลือเศษเลยแสดงว่าเลข4เป็นจำนวนคู่ค่ะ เลขต่อไป ปลาดาวตัวที่1 2 3 4 5มีปลาดาวทั้งหมด5ตัวเด็กๆคิดว่าเลข5เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ตอนนี้เราไม่รู้หรอกเนาะเราต้องลองจับคู่ก่อนใช่ไหมมาจับคู่ได้แล้ว1คู่คู่ที่2อุ๊ยเหลือจ้าเหลือ1ตัวนี่ ไม่มีคู่เป็นเศษ1เห็นไหมครูขวัญบอกแล้วว่าจำนวนใดที่เป็นจำนวนคี่เขามักจะเหลือ1เสมอเพราะเขาไม่มีคู่แล้วเพราะฉะนั้นเลข5เลยเป็นจำนวนคี่ค่ะ ดูเลขต่อไป ต้นคริสต์มาสต้นที่1 2 3 4 5 6มีต้นคริสต์มาสทั้งหมด6ต้นเด็กๆคิดว่าเลข6เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะต้องทำยังไงก่อนจับคู่ถูกต้องค่ะนับคู่ที่1ได้แล้วคู่ที่2ได้แล้วคู่ที่3ได้แล้วไม่เหลือเศษแปลว่าเลข6นั้นเป็นจำนวน คู่นั่นเองค่ะ ต่อไป อมยิ้มอันที่1 2 3 4 5 6และ7เลข7เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เอามาจับคู่กันคู่ที่1คู่ที่2และคู่ที่3เหลือไหมคะเหลือค่ะเหลือตรงนี้1อันนี้ เพราะฉะนั้นเลข7เป็นจำนวน คี่ถูกต้องค่ะ มาดูผึ้งตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8เลขอะไรเลข8เลข8เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ล่ะต้องจับคู่ก่อนเนาะเอาคู่ที่1จับได้ คู่ที่2ก็จับได้ คู่ที่3ก็จับได้คู่ที่4ก็จับได้เพราะฉะนั้นเลข8คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลย มาดูช้างตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีช้างทั้งหมด 9 ตัวค่ะเด็กๆ ลองมาจับคู่กันดีกว่า คู่ที่ 1 ได้แล้ว คู่ที่ 2 ก็ได้แล้ว คู่ที่ 3 ก็ได้แล้ว คู่ที่ 4 ก็ได้แล้ว เหลือตัวสุดท้ายมีคู่ไหมเนี่ย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเลข 9 จึงเป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะเขาเหลืออยู่ 1 ต่อไปเลขสุดท้าย แมวตัวที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีแมวทั้งหมด 10 ตัว เลข 1 กับ 0 จับคู่เลยดีกว่า คู่ที่ 1 ผ่าน 2 ก็ได้แล้ว 3 ก็ได้แล้ว 4 ก็ได้แล้ว 5 ก็ได้แล้ว ไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นเลข 10 คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นไง ยากไหม ไม่ยากเนาะวันนี้เราเรียนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะคะ การบ้านเราจะอยู่ใน หน้าที่ 25 จ้า นี่ เขาบอกว่าจำนวนคู่เห็นไหมมันจะมีแบ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมการบ้านอะฝั่งเนี้ยคือจำนวนคี่ เพราะว่ามันเหลือเศษนะดูสิ3ก็เหลือ นี่ครูลองขีดให้ดูเห็นไหมมันเหลือหมดเลย นี่เห็นไหม นี่จับคู่ให้ดูเลยเดี๋ยวหาว่าครูโม้เห็นปะเหลือหมดเลย นี่ เห็นไหม ลองมาดูฝั่งจำนวนคู่กันบ้างจำนวนคี่มีเลข1แต่ตรงเนี้ยครูขวัญอยากให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะได้ไหมได้นะ O N E 1 1ต่อไปเลข3 T เนี่ยเราจะได้รู้กันแหละ ถ้าใครไม่ดูวิดีโอก็ทำการบ้านผิด H R E E 3 3ต่อไปเลข5คือ 5 นะคะ F I V E 5 5 เลข7 7 นะคะ S E V E N 7 7 เลข9 9 N I N E มาดูจำนวนคู่กันบ้างนะหากว่าครูโมว่ามันจับคู่ได้จริงหรือเปล่าดูอย่างเลข2สิจับได้ไหมได้ไม่เหลือเลยไม่เหลือเศษเลยเลข2คือ two นะคะ T W O two 2มาดูเลข4กันบ้างจับคู่ได้ไหมได้เห็นไหมไม่เหลือเลยถือว่าเป็นจำนวนคู่คือ four นะคะ F O U R จะบอกเด็กๆจะบอกว่าเขียนไม่ได้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเล่มภาษาอังกฤษเราเขียนกันจบไปแล้วนะจ๊ะ มาดูคู่เลข6กันบ้างเห็นไหมมันจับได้หมดเลยเนี่ย มันไม่เหลือเลยเห็นไหม six นะคะเลข6 S I X six 6มาดูอันนี้ ปื๊ด จับได้หมดเลยเลข8เนี่ยเห็นไหม ไม่เหลือเลยเนี่ยเห็นไหม เลข8 8นะคะ E I G H T 8 8ต่อไปอันสุดท้าย 10 ที่แปลว่า10มันจับได้หมดเลยเห็นปะ ไม่ยากเลย นี่10 10เสร็จแล้วข้างบนจ้าข้างล่างเขาบอกว่าเติมตัวเลขตามจำนวนเรามานับอันนี้ไม่มีอะไรเลยก็คือใส่0เอ้า ปากกาครูงอแงแป๊บนึงนะคะเด็กๆขอแก้หน่อย ไม่สวยเลย เลข0อันนี้นับได้กี่จุดนับสิ1เขียนเลข1มีกี่จุดนับ1 2เขียนเลข2นับสิ1 2 3เขียนเลข3 1 2 3 4เขียนเลข4จ้า1 2 3 4 5เขียนเลข5จ้า1 2 3 4 5 6เขียนเลข6 1 2 3 4 5 6 7เลข7จ้า 1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวเลข8ใครแฝด1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวเลข9ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลข10เสร็จแล้วการบ้านของเราวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่วันเสาร์ กับกิจกรรมประเมินพัฒนาการนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ